อร่อยมากเลยทุกคน มีช็อกโกแลต ด้าพาทัวร์ Channel ค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องไอด้าจะมาตามหาไอติมแตงโมนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากน้องไอด้าก็เลยจะหาของที่แบบว่าแก้ร้อนให้หายสดชื่นไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคงมารู้กันว่าไอติมแตงโมของน้องไอด้าจะมีไหมเดี๋ยวเราไปที่เซเว่นเลยนะคะไป ทุกคนคะตอนนี้นะคะถึงเซเว่นแล้วทุกคนมารู้กับน้องไอด้านะคะ ว่าไอติมแตงโมของน้องไอด้าจะมีไหมลงเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนไอติมผีเสื้อมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แม่เห็นไหมคะ
ไหนไอติมแตงโมอ่ะ
แม่เห็นไหมมันอยู่ข้างล่างค่ะทุกคน
ลุ้นกัน
เอ้ยแตงโมอยู่ไหนอะเฮ้ยทุกคน มันไม่มีอ่ะน้องไอด้าหาทุกร้านแบบว่าไม่เจอเลยอ่ะคงต้องเปลี่ยนไอติมแล้วอะค่ะค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะผีเสื้อมันก็ไม่มีไงเดียว แม่ช่วยหนูหน่อยใช่ไหมคะอันนี้ค่ะพี่ของน้องไอด้าชอบพี่ ไอติมโอริโอเดี๋ยวนะไอด้าจะซื้อไปเผื่อนะคะ นี่ค่ะไอติมโอริโอของพี่คนนี้นะคะ อันนี้ได้อยู่แล้ว แพนด้า
เอาอะไรดีอ่ะ
มันมีแบบแพนด้าเหรอคะแม่ ใช่ไหม
เอาแพนด้าไหม
ก็ได้ค่ะมีแพนด้าเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นแบบนี้เลย
ดู
แพนด้า เราไปจ่ายเงินกันเลยนะคะไป ทุกคนคะสรุปว่าไอติมแตงโมของน้องไอด้าไม่มีค่ะน้องไอด้าก็เลยซื้อ นี่มีแพนด้านะคะนี่ทุกคนดูนี่เหมือนลายแล้วมันเนี่ย แกะเลย โอ้ my god ทุกคนดูนี่ โอ้ยมันละลายแล้วเนี่ย โอ้ my ช็อกโกแลตนี่ ดูหน้า นี่เดี๋ยวลองเปิดกัน โอเคทุกคนเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน มีช็อกโกแลตไม่ดูหน้าหมี อร่อย น้องไอด้าขอตัวกินไอติมก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้องไอด้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย